สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ คุณแม่บ้านท่านไหนที่กำลังมองหามีดทำครัวดีๆสักหนึ่งเล่มนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำนี่นะฮะมีดเชฟนะครับ มีดทำครัว ราคาไม่แพงเลย อันนี้เป็นมีดที่ผมสั่งมาไว้ทำกับข้าวนะครับ ด้านข้างเขาจะเขียนไว้ว่า SEKI JAPAN นะครับ แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ นี่นะฮะลักษณะของมีดอันนี้มันจะเป็นมีดสารพัดประโยชน์เนาะใช้หั่นผักหั่นเนื้อปอกผลไม้อะไรก็ได้ มีเล่มเดียวใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็ เป็นการคล้ายๆแบบ เป็นหมุดอะนะครับ ส่วนตัวมีดกับด้ามเนี่ยจะเป็นอันเดียวกันนะ เห็นไหมเป็นเส้นตรงไม่มีรอยตัดอะไรเลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับตัวไม้เนี่ยเป็นการประกบเป็นไม้จริงนะ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ไม่ได้ลื่นด้วยคือจับกระชับมือนะครับ ไม่ลื่นนะฮะ นี่ความยาวจากปลายมีดมาถึงด้ามมีดเนี่ยนะครับ31เซนนะ31เซนติเมตรนะครับ ส่วนจากตัวนี้มาถึงเนี่ยก็ประมาณ20เซนความเขาเรียกว่าอะไรอะความกว้างของใบมีดเนี่ยประมาณ5เซนนะครับ แล้วก็สันมีดเนี่ยหนา2มิลนะฮะนี่นะครับ มีดเล่มนี้ผมซื้อมาแล้วก็ใช้งานไปได้สักพักแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันโอเคนะ เวลาเราหั่นผักเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะก็คือตัวความกว้างของใบมีดเนี่ยมันยังอยู่บนสันมือนะครับ เพราะฉะนั้นปลายนิ้วมือเราจะไม่โดนนะ มันจะไม่โดนมันก็โอเคเลย อันนี้หนาดี น้ำหนัก 180 กรัมนะครับ ไม่ได้หนักเลยกำลังพอดีเลยพอดีเป๊ะเลย นะฮะนี่นะครับ ความคมของมีดโอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงสันเนี่ยเวลาคือใช้หั่นผักอะไรที่มันมีความแข็งอ่ะ ผมเอาไปหั่นกระดูกอ่อนอ่ะนะครับกดอย่างเงี้ยคือ ขาดหมดเลยนะครับ คือใช้แล้วโดยรวมแล้วผมโอเคกับมันมากนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับ นี่นะมีดทำครัว SEKI JAPAN นะครับ